สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตะลอนทัวร์ตะลอนธรรมนะคะ สนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและท่านพลเรือเอกวรรณวิทย์เก่งเรียน สวัสดีค่ะนมัสการค่ะ
ท่านครับเอาเรื่องส่วนตัวผมหน่อย ผมสงสัยมากเลยว่าหลังจากศึกษาพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นผมกับท่านจันทร์มาเจอกันเนี่ยเราต้องมีอะไรกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะครับอันนี้ไม่มีใครรู้ว่าผมสนิทกับพ่อท่านมากแต่ก่อนบ้านผมกับบ้านคุณพ่อท่านโพธิรักษ์เนี่ยอยู่ห่างกันสัก3
อืม
หลังผมไปโตในบ้านนั้นเลย โตในบ้านเมื่อท่านชื่อว่ารักพงษ์ท่านจันทร์จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงเมตตาผมมากกว่าคนอื่นปกติเพราะว่าผมโตมาในบ้านนั้นวิ่งเล่นเจออะไรตาอะไรเยอะแยะคนสวยๆท่านอยู่ที่นั่น
อืม
ท่านก็บอกดีนะมาดูคนสวยๆผมก็เลยชอบคนสวยมาตลอด <laughs> ก็ไปดูที่นั่นนะครับผมไปขอพบท่านแล้วบอกว่าท่านครับ ผมต้องเคยเจอกับท่านมาตั้งแต่อดีตชาติใช่ไหมท่านบอกเริ่มอ่านหนังสือธรรมะบ้างแล้วนะเราอ่ะใช่ไม่มีคำว่าบังเอิญบอกแล้วผมเจอกับท่าน ชาติไหนท่านบอกหน่อยแล้วผมเป็นอะไรคำตอบท่านแน่นอนมากเลย สมาธิเราอ่ะ ยังไปไม่ถึงเลยบรรณวิทย์
นั่น
ถ้าไปถึงเมื่อไหร่นะ เราจะรีบบอกเลย เราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าชาติที่แล้วเนี่ย เจอบรรณวิทย์ ตอนเป็นยังไง มันถึงได้มาชาตินี้รู้สึกมันจะลุ่มลุ่มดอนดอนรองเท้าก็ใส่ขึ้นมาหาอาตมาถอดก็ไม่ถอดบอกครับก็มาเป็นอย่างนี้แหละครับบอกเดี๋ยวถ้ามีสมาธิอันแก่กล้าเมื่อไหร่ถึงได้ บุพเพนิวาถึงแค่เจอกับบรรณวิทย์จะรีบบอกเลยนี่คือคำตอบฮะก็แสดงว่า
นั่น ฟังแล้วน่ารักเนาะ
น่ารักก็คือพุทธศาสนาบอกไม่มีบังเอิญ
ใช่
แต่ก็เรายังไม่เจอท่านก็พูดกับท่านตรงๆว่าเรายังไปไม่ถึงแล้ว
จริงๆคนเราเนี่ยเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ย
ถ่อมตัวด้วย
ไม่มีใครที่มาเจอกันเพียงครั้งแรก
ใช่
เราเคยเจอกันมาก่อนทั้งนั้นเนี่ย
ใช่
เอานิ้วจิ้มลงไปที่ดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม ไม่มีที่ใดที่เราไม่เคยฝังร่างไว้ ขนาดนั้นเลยทีเดียว
โอ
อืม้
ไม่มีที่ใดที่เราไม่เคยฝังร่างไว้ แล้วเวียนวนแหวกว่ายเวิ้งวังวนเวียนเกิดเวียนตายจนเหนื่อยล้า พอทีโลกร้อนรนแรงกิเลส
อืม
ล้มพับกับชาติหน้าแนวโน้มนิพพาน
อืม
เวียนวนและแหวกว่าย เวียนวนและแหวกว่ายอยู่ในสายกิเลสาเวียนวนและเหววาทั้งวุ่นวายหลายครั้งคราว เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เนิ่นนานเจ็บระนาวทุกยากก็ยืดยาวมิรู้แจ้งซึ่งความจริง เป็นคนก็หลายคราได้เกิดมาเป็นชายหญิง เคยใหญ่ยืนยงยิ่งเคยต่ำต้อยน้อยบารมีเคยชั่วเคยช่อฉนเคยเป็นคนที่แสนดีเคยรวยเป็นเศรษฐีทั้งยาจกก็เคยเป็น เวียนวนและแหวกว่ายมิผ่อนคลายแสนลำเค็ญน้ำตาไหลกระเซ็นรวมกี่สายกระแสทาน
อืม
เหนื่อยล้ามาพอแล้วถึงคราวแผ้วผ่องนิพพาน ลาโลกที่ลนลานสู่แดนทิพย์อมตะธรรม
อืม
นี่บทกวีที่เขียนไว้กลั่นออกมาจากใจเลยทีเดียว
เนี่ยดูดิมาดี
เพราะนั้นขอยืนยันเลยทีเดียวว่า
อืม
ชีวิตของคนเราเนี่ยไม่มีคำว่าบังเอิญตามที่ท่านบรรณวิทย์ได้พูดไว้เนี่ยเป๊ะเลย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องสร้างมา
อืม
อาตมากับแอนถึงแม้จะเพิ่งเคยรู้จักกันที่ช่อง 13 สยามไทยเนี่ยแต่อาตมาก็เชื่อมั่นว่าเราเคยมีความเกี่ยวข้องกันมาเธอเคยเกิดเป็น พ่ออาตมาก็ได้
ใช่เออืเนี่ย
อ
ใช่ไหม
ม
ใช่ใช่
เธอเคยเกิดเป็นพ่ออาตมามาก็ได้ เธอเคยเกิดเป็นลูกสาวอาตมามาก็ได้
ค่ะ
ในชาติใดชาติหนึ่งท่านบรรณวิทย์เคยเกิดเป็น คุณน้าของอาตมาเคยเกิดเป็นคุณแม่คุณอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่อาตมาพยายามจะบอกว่าเพศชายก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเพศชายไปทุกชาติ
อืม
เพศหญิงก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเพศหญิงไปทุกชาติ
อืม
เคยมีท่านผู้หนึ่ง ท่านมีความสามารถในการดูชาติก่อนๆของคนท่านเป็นพระ อาตมาไปถามท่านว่าช่วยดูสิท่านจันทร์เคยเกิดเป็นอะไร ท่านบอกว่าไม่รู้เห็นแต่ผู้หญิงใส่สารีแดงๆ
อืม
โอ้แต่ผมชอบคำตอบของพ่อท่านมากสนิทกันมากท่านตอบได้เนียบมากเลยบอกอยากรู้มากเลยแต่
อืม
สมาธิไปไม่ถึงบอกว่าบุพเพไปไม่ถึงแต่วันหนึ่งจะต้องถึงมาบอกบรรณวิทย์ได้แ
นั่น
อืม
ต่ท่านก็ดับขันไปก่อนแล้ว
ใช่ไหม แล้วจริงๆพูดก็พูดเถอะต่อให้บอกได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่ ใช่
ค่ะ
ใช่
สมมุติว่านี่มีพระบางรูปเนี่ย มักจะพูดว่าโยม เนี่ยเคยเกิดเป็นโยมแม่อาตมานะเนี่ย
อืม
โอ้ปรากฏว่าโยมเชื่อทำบุญเป็นตุเป็นตะเลยทีเดียวอะ
ค่ะ
เอ๊ะจริงไม่จริงก็ไม่มีใครรับรองคุณหรอกไอ้ที่คุณรู้จริงไม่จริงแต่ที่จริงๆก็คือโยมคนนั้นเนี่ย เอาเงินมาอุดหนุนพระรูปนั้นแบบมืดฟ้ามัวดินเลย
ใช่ ใช่
อืม
ฟังแล้วเสี่ยงไหม
เสี่ยง <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วผมก็ยังไปยั่วท่านอีกนะเพราะว่าสนิทกันมากบอกท่านพูดตรงๆเลยดีกว่านะผมว่าชาติที่แล้วนะท่านกับผมต้องเกิดกันแต่พอดีผมเป็นหมาท่านเลี้ยงไหมไว้มั้งท่านก็เลยบอกไม่อยากบอกผมเป็นหมาแต่ท่านเลี้ยงท่านบอก
เสี่ยงมากเลยทีเดียว <laughs>
มันไม่ใช่หรอกเราไม่พูดปดโถ
อ่า
อืม
ท่านของท่านชัวร์มากเลยคือสอนตลอดเลยชัวร์มาก
ใช่ ใช่ชัวร์ชัวร์ แต่พูดถึงเรื่องหมาเนี่ย ท่านบรรณวิทย์พอจะเข้าใจไหม คนขยันทำทานแต่ไม่รักษาศีลเนี่ย
อืม
จะได้ไปเกิดเป็นหมาในบ้านของเศรษฐี
อ๋อ
คนขยันทำทานเนี่ยนะ ก็ได้อานิสงส์ของการทำทานนี่อยู่ดีกินดี
อืม
มีความสุข
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่รักษาศีล
อืม
อานิสงส์ก็ไม่พอที่จะทำให้เกิดเป็นมนุษย์
อื
เพราะว่า
ม
คนที่จะเป็นมนุษย์ได้เนี่ยจะต้องมีมนุษยธรรม
อืม
มนุษยธรรมคือศีลห้า เป็นอย่างน้อย ถ้ามีศีลห้าเนี่ยเป็น บริษัทศีลมั่นคงประกันภัยอ่ะ
เออเอาเพิ่งเจ๊งไป
นะ
อันนั้นศีลแต่ว่าอันนี้ศีลใช่ไหมคะ
ใช่
สินใช่ใช่นั่นสอนเลย
ศีลมั่นคงประกันภัยประกันภัยว่ายังไงคุณได้เกิดเป็นมนุษย์แน่นอน
อืม
เพราะนั้นต้องมีศีลห้า เพราะนั้นคนที่ไม่มีศีลห้าเนี่ยแต่ขยันทำทานนะ
อืม
ก็จะได้เป็นหมาในบ้านของเศรษฐี
อืม
อยู่ดีกินดีมีความสุขมากแต่ไม่ได้มาเกิดเป็นคน
อืม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเจอคนที่เขาทำร้ายเราไม่ว่าจะทำร้ายในแง่ไหนก็ตามนะคะอาจจะเป็นจิตใจหรือร่างกายหรือใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็วนเวียนซ้ำๆอยู่แบบนี้เราตัดเขาไม่ได้นี่มันเป็นเพราะอะไรคะ
เวรกรรมยังไม่หมด
อา
คือเรายังใช้หนี้เวรกรรมคนคนนั้นเนี่ยยังไม่หมด
อืม
ยังเหลือติดค้างอยู่
อืม
เพราะนั้นถ้าหมดเวรกรรมแล้วเนี่ยมันก็จะ แปลกนะคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีอันเป็นไปคือตายไป ก็หมดกันไปชาติหนึ่ง
อืม
อย่างรัชกาลที่4เนี่ยมีหม่อมไกรสอน ซึ่งเป็นคู่อาฆาตพยาบาทกับรัชกาลที่4มาก อะไรอะไรก็เล่นงานแต่รัชกาลที่4ท่านออกบวชแล้วเนี่ยหม่อมไกรสอนดูจะเป็นลูกของ เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ดูจะเป็นลูกของรัชกาลที่2หรืออย่างไรเนี่ย ก็ปรากฏว่า แต่ก็เป็นหม่อมแล้วก็เป็นกระเทยด้วย
อ๋อ
แล้วก็ชอบเล่นงานรัชกาลที่4รัชกาลที่4ก็โอ้โห หวานอมขมกลืนกับการถูกกระทำย่ำยีจากหม่อมไกรสอนสุดท้ายหม่อมไกรสอนกลายเป็นเชื้อเจ้าเพียงองค์เดียวที่ถูกประหารชีวิตที่วัดปทุมคงคา
อ๋อเพิ่งอ่านเจอใช่ใช่ใช่
อืม
ถูกประหารชีวิตที่วัดปทุมคงคา
ใช่ ใช่
และประหารแบบ เจ้านะ คือต้องถูกทุบด้วยท่อนจันทร์
อ๋อ
อืม
โอ้
เจ้าเนี่ยถูกทุบด้วยท่อนจันทร์
ก็คือโหดใช่ไหมคะ
แล้วก็สิ้นไป ฮะ
อืม
ก็คือถือว่าโหดใช่ไหมคะ
เอ๊ะจริงๆ
ว่าเป็น ประเพณี
เป็นวิธีการประหารแบ
ประเพณีเป็นประเพณี
บ ต้องคนชั้นสูงเท่านั้นนะจึงมีสิทธิ์ได้รับการประหารแบบนี้
อ๋อ
ถูกทุบด้วยท่อนจันทร์
อืม
ปรากฏว่าเมื่อหม่อมไกรสอนถูก ประหารชีวิตแล้วเนี่ย รัชกาลที่4ได้สร้างพระขึ้นมารุ่นหนึ่งโด่งดังจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ครับ
ชื่อพระรุ่น
ไพรีพินาศ
อ้าวทำไมเป๊ะเลยพระเจ้าพระคุณ
<laughs> ชอบพระไพรีพินาศเลยรู้อะครับไพรีพินาศ
และ วัดบวร
ใช่ครับ
นั่นแหละ
โอ้ยที่ทำรุ่นนั้นองค์ตั้งหลายตังค์อุตส่าห์ไปเช่ามาองค์หลายแสน
นั่นใช่ไหม
อืม
อ่า
รุ่นไพรีพินาศการที่ท่านสามารถสร้างพระรุ่นไพรีพินาศได้เพราะอะไร เพราะท่านไม่ด่วนจากไปซะก่อนมีอายุยืนยาวเหมือนสุมาอี้
เออใช่
สุมาอี้เนี่ยคนอื่นเก่งๆขนาดไหนเก่งมาเถอะตายก่อน
อืม
ของเบ้งก็ยังตายก่อน
ใช่
อืม
สุมาอี้อายุยืนก็เลย <laughs> เป็นผู้ชนะในที่สุด
เป็นผู้รวบรวมประเทศจีนได้
ประมาณนั้น
เนี่ยแล้ว เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเมื่อคนถามว่าเก่งขนาดนี้เนี่ยช่วยบอกความเก่งหน่อยตอบแบบสั้นๆเลย เราไม่ได้เก่งอะไรเสียงก็แหลมๆเนี่ยเราไม่ได้เก่งอะไรหรอกเราเพียงแต่เพียงสุขภาพดีอายุยืนท่านอาจารย์ขงเบ้งที่หลอกหลอนเราไม่ได้ตายแล้วไปหลอกหลอนก็ต้องตายก่อนเราส่วนท่านโจโฉบ้ากามก็ตายก่อนเรา
นั่น
อาจารย์เล่าปีชอบผู้หญิงก็ตายก่อนเราท่านซุนกวนไม่เป็นพระวายก็ตายก่อนเราก็เหลือเราคนเดียวนี่แหละเราจึงรวบรวมประเทศจีนเป็นปึกแผ่นนี
<laughs> อ่า
่
แต่ทีนี้ถ้ายังไม่หมดเวรหมดกรรมต่อกันแต่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรเดี๋ยวให้ช่วงหน้าแล้วกันนะคะมาตอบคำถามวันนี้นมัสการค่ะสวัสดีค่ะ
จะ ได้เลย